ปัจจุบันนะคะ ท้องอยู่ประมาณ 15 สัปดาห์แล้ว
คือกูท้องมาประมาณแบบ1เดือน แต่ว่าเหมือนเขาไม่ไปต่อ
เราสองคนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีลูกไม่ได้ง่าย
เรามีการ search อยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาทำกันยังไง เขารู้สึกยังไงหรือว่าต้องเตรียมตัวอะไรอีก
ใช่ กูเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีลูก แต่เป็นคนเก็บไข่คนแรกตั้งแต่อายุ34มึงว่าปะ
นอนไม่หลับเลยกระสับกระส่ายแต่ดีจังมีเธออยู่อุ๊ยจับท้องอะไรอ่ะ
เพศของลูกมีผลกับการตัดสินใจมีลูกไหม
กูกลัวว่ากูจะติดเขามากว่าตัวกูนี่คือของกูของอะไรอย่างเงี้ยกูกลัวว่ากูจะแบบ
กูว่าเนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
กู Welcome to Mommy
Diary
โอเค นี่เป็น EP แรกของ MummyDiary นะคะ จะเป็นเส้นทาง Diary ของเราสองคนที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับทุกคนค่ะ
ใช่ และน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเหมือนกัน เพราะว่าเราสองคนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีลูกไม่ได้ง่าย <laughs> เอานี้ละกัน แล้วเรารู้สึกว่าการเติบโตของลูกของเราเนี่ยมันน่าจะอยู่ใน stage ที่หลายๆคนกำลังเผชิญ
ตอนที่เรากำลังอยู่ใน process ต่างๆเนาะเรามีการ search อยากรู้เหมือนกันว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงเขารู้สึกยังไงหรือว่าต้องเตรียมตัวอะไรอีกไม่มีใครรู้
ใช่ ใช่ รวมไปถึงการฮีลใจในวันที่เราผิดหวังด้วยนะคะ เพราะเรารู้ว่าเรื่องของการมีลูกเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องที่สมหวังอะมันมีเรื่องที่ผิดหวังด้วยเช่นกัน
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยมาอัปเดต status ก่อน
ปัจจุบันนะคะ ท้องอยู่ประมาณ 15 สัปดาห์แล้วณวันที่ถ่ายคือ 15 วีคนะคะ
มึงดูไม่เหมือนคนท้องเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
ดูโอเคมาก
สวยมาก
แล้วมึงเป็นแรงบันดาลใจทำให้ไม่กลัวที่จะท้องเหมือนรู้สึกว่าคนท้องไม่จำเป็นต้องอ่อมไม่จำเป็น
คือจริงๆพวกเราอ่ะคุยกันเยอะมากเรื่องการท้องว่าแบบถ้าเราท้องเราจะแบบเป็นยังไงเราจะอ้วนไหมคือมันสิ่งที่เราต้องเผชิญอ่ะทุกคนต้องเผชิญ
แบบจะแพ้ไหมจะอะไรไหม
จะแพ้ไหม แล้วอย่างของเนตอนนี้เป็นไง
ของสถานะนะคะ <laughs> ก็คือใส่ตัวอ่อนไปแล้ว2ครั้งแต่ยังไม่ติดสักครั้งถึงทำรายการนี้ขึ้นมาให้ทุกคนอยู่ใน journey ของเรา2คนไปเรื่อยๆเลย
ของพี่ปายนะคะกรณีที่พี่ปายมีลูกยากเนี่ยเกิดจากกรณีที่พี่ปายไข่แก่ก็คือกูเป็นคนที่มีภาวะเหมือนเป็นคนที่มีไข่เยอะสมมตินะเรามีไข่18ผสมออกมาแล้วตัวอ่อนของเราอะเหลือแค่1หรือว่ามีไข่15ผสมออกมาแล้วไม่ได้ตัวอ่อนสักตัวเดียวนึกออกปะคือมันเป็นไข่ที่เยอะก็จริงแต่ไข่กูไม่มีคุณภาพเลยเว้ยคือใช้การไม่ได้เลยจริงๆ
อ๋อ การเก็บไข่เราจะมีคนที่เหมือนเป็นโรคที่ไข่เยอะมากอันนั้นเรียกว่าอะไร
PCOS นะคะ
PCOS คือการที่มีไข่เยอะแบบเยอะสุดๆแบบ 20-30 ใบ
แบบ 40ใบอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดีนะเขาบอกว่าปกติแล้วอ่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ15เนาะ
ใช่ ตามอายุละกัน
15-20 ก็น่ารักแล้วหรือบางคนน้อยกว่านั้นคืออย่าเพิ่งนอยไปนะแต่นี่แค่เล่าเรื่องไข่เยอะเกินไปก่อนต่อมาเป็นที่พี่ปายที่ไข่เหมือนปกติแต่ออกมาเป็นไข่แก่
ใช่ เป็นไข่แก่ที่ไม่มีคุณภาพ
ส่วนของเนะนะคะเป็นไข่ที่ปกติแบบประมาณแบบ12-13 ใบ เหมือนกับคน normal แล้วจริงๆแล้วในเคสของเรา มันไม่ใช่เป็นคนมีลูกยาก แต่คุณภาพของไข่ของนี้คือตามอายุเลย มีความดำไม่กลมหรือมีสีดำหรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นผลกระทบต่อเกรดของตัวอ่อนเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งหลายคนถามเรามาเยอะมากว่าเวลาไข่แก่มันแก้ยังไง มึงเวลาไข่แก่มันไม่มีหนทางนะเว้ย สมมุติมึงอ้วนมึงรู้สึกว่ามึงต้องไปออกกำลังกาย อันเนี้ยไข่แก่แล้วกูต้องทำยังไงอ่ะมึงเข้าใจปะ
เอออะกูอยากรู้แล้วอันไหนอะคือเนอาใส่ตัวอ่อนไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเรื่องการใส่ตัวอ่อนอย่างละเอียดอะเดี๋ยวเราจะมาทำ EP แยก
แยกทำให้อีก
แต่ว่าอันขอเล่าคร่าวๆก่อน ก็คือครั้งแรกอะมันไม่ได้ติดเลยดีกว่า เรียกว่าไม่เกาะเลย เพราะฉะนั้นนะตอนไป test 7 วันก็คือไม่มีฮอร์โมนอะไรขึ้นเลย แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยที่ทุกคนเห็นใน IG ภาพอย่างนี้อย่างนี้ก็คือเหมือนจะท้องแล้ว
เออ
คือจริงๆแล้วค่าฮอร์โมนขึ้นว่าท้องแหละ คือกูท้องมาประมาณแบบ1เดือน แต่ว่าเหมือนเขาไม่ไปต่อ เพราะฉะนั้นนั่นเนี่ยเนกำลังจะเก็บไข่อีกรอบกูอยากรู้กูต้องเตรียมตัวยังไง ถ้าไข่กูอายุแก่มัน
นอกจากโปรตีน อันนี้โปรตีนนี่คือสำคัญมากที่จำเป็นมากๆนะคะ ถ้าไปตรวจโปรตีนแล้วรู้ว่าตัวเองขาดต้องกินเพิ่ม การนอนการออกกำลังกายนี่คือเรื่อง basic แต่สิ่งหนึ่งที่คนแนะนำกูรวมถึงแม่กูด้วยนะ คือน้ำมะกรูด กูบอกแม่กูว่าแม่เอาจริงปะน้ำมะกรูดกูไม่สามารถที่จะมานั่งปลูกต้นมะกรูดคั้นมันไม่ได้
กูนึกว่าน้ำมะกรูดอะให้กินตอนแบบให้น้ำนมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอ
มันอันนั้นน้ำหกดี มันมีอีก มันมีหลายน้ำมากๆมันมีหลายน้ำมากๆ
อ๋อ คนละน้ำ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากไข่ดีขึ้น แนะนำน้ำมะกรูด อันนี้กูเอามาเผื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวมึงจะเก็บไข่อีกหนึ่งรอบ กูลองมาหลายอันมากๆ
ไหนอะไรคะ
อันนี้ที่กูชอบเพราะว่ายี่ห้อนี้กินง่ายสุดๆ
กูเชื่อแล้วแหละ กูเชื่อแล้วแหละว่ามันมาจากแม่และเด็ก เพราะว่ามันมี Milk Plus and More แบบเป็นรูปแม่กับ
เป็นรูปมัมมี่เป็นรูปแม่
เบบี
ตอนที่กูพยายามจะทำให้ไข่ดีขึ้น แน่นอนอะไรที่ใครบอกว่าดี ฉีด placenta ทำทุกอย่างจริงๆ หนึ่งในสิ่งที่กูรู้สึกว่ามึงทำได้เลย โดยที่มึงไม่ต้องไปคลินิก ไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนคือการที่มึงดูแลจากภายใน
อ๋อ
กินน้ำมะกรูดวันละ2ขวด
แล้วมันช่วยอะไรอีน้ำมะกรูดเนี่ย
น้ำมะกรูดมันช่วยในเรื่องของประจำเดือนด้วย ใครที่เป็นประจำเดือนมาไม่ปกติ อันนี้ดี
อืม
มากๆเขามีผลการวิจัยต่างๆ
อืม
นอกจากนี้พวกลดการปวดประจำเดือน แต่ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาไข่เหมือนเรา แนะนำเลยว่าอย่างน้อยวันละ2ขวดกินไปเลย
อ๋อ
กูกินวันละ2ขวด แต่ช่วงที่กูเก็บไข่จริงตอนนั้น กูกินเช้ากลางวันเย็น
ได้หรอ
ได้ คือตอนแรกที่กูได้ยินน่ะ คือกูไม่ได้คิดว่ากูจะกินแค่
แกะให้หน่อยค่ะทีมงานชื่อยิปซีคีรติ
<laughs> ส่วนตัวกูแนะนำให้กินล่วงหน้า ใครที่กำลังจะเก็บไข่ สมมติว่าเดือนหน้ามึงจะเก็บไข่ มึงเตรียมร่างกายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโปรตีน การนอนทุกอย่างมึงต้องปรับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
อืมอืมอืม
อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่มึงควรกินก่อน เพื่อจะ boost ร่างกายตัวเอง ตายแล้วค่ะคุณ
อุ้ยขอบว้ายตายแล้วอยู่ดีๆก็มีทีมงานแก่อินทผลัมนะคะที่มีพลังงาน60น้ำตาล11ไขมันคือ0โซเดียม90
แต่ไม่มีน้ำตาลทรายนะ บอกก่อนไม่มีน้ำตาลทราย
ไม่มีน้ำตาลทรายเอาเป็นน้ำผึ้ง
มันจะมีความหวานมึงอร่อยมาก
มึงคือมีในนี้มีแค่น้ำมะกรูดน้ำอินทผลัมน้ำผึ้ง
และน้ำผึ้ง อันเนี้ยเป็นอันที่กินง่าย แนะนำให้เอาไปแช่ตู้เย็น แล้วกินวันละ2ขวด จริงๆ เอามาให้ทั้งลังเลย
อร่อย
อร่อยจริง
สดชื่น
อร่อยจริงๆคือตุนกูซื้อมาให้มันแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยของเราในเรื่องของไข่แก่
อร่อย อ่ะแล้วซื้อที่ไหนน้ำอินทผลัม
เยอะแยะเอาเป็นว่ามึงไปหาเอง
เอาจริงเหรอ
เกิดกูซื้อมาฝากมึงแล้ว
เหี้ยสัตว์เป็นการบอกที่แบบไปซื้อกันเอาเองขอคำถามค่ะคิดฝันเมื่อไหร่คะว่าอยากมีลูก
เอาจริงปะเมื่อก่อนตอนเด็กอะรู้สึกอยากมีลูกแต่พอเริ่มโตมาทำงานเองใช้ชีวิตสนุกมากไม่เคยมีคำว่าอยากมีลูกอยู่ในหัวเลยเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตดีมากสนุกมากไม่จำเป็นต้องมีลูกก็ได้มึงอะ
กูเริ่มขึ้นจากมึงเพราะว่ามึงมันเป็นคนที่โตที่สุดในกลุ่มเราก็ต้องพูดถึงเรื่องต้องมีลูกเรื่องเก็บไข่อะไรก็ทำก่อนนึกออกปะแล้วป้ายเก็บไข่เป็นปีนะเว้ยกว่าที่เราจะไปทำตามกัน
เอ้ยแต่พอย้อนกลับมาคิดอะกูเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีลูกแต่เป็นคนเก็บไข่คนแรกตั้งแต่อายุ34มึงว่าปะ
เฮ้ยแต่มันเป็นอายุที่ถูกต้องของกูก็34เหมือนกันเพราะรู้ว่าเป็นอายุที่หัวเลี้ยวหัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าก็เฉยๆเป็นคนแบบพูดถึงเรื่องลูกแล้วเป็นไงเมื่อก่อน
อี
จะอ้วก
จะอ้วก
เพราะฉะนั้นจะเก็บไข่ไว้ก่อนเถอะเพราะรู้สึกว่าเด็กมากเลยอ่ะแต่ก็ไปเก็บพอไปเก็บอ่ะเขามีโปรโตคอลว่าใกล้จะ35อยู่แล้วอ่ะรอ35ไหมเพราะว่าถ้าเก็บไข่ตอน35สามารถเช็คโครโมโซม
ได้เลย
ได้เลยเพราะฉะนั้นนะกูอยากเช็คโครโมโซม
อยากให้เขาแข็งแรงที่สุด
ใช่แล้วผลพ่วงของการเช็คโครโมโซมอ่ะก็คือได้รู้เพศด้วยแต่ยังไงมันก็ยังผิดกฎหมายนะคะคือคุณไม่สามารถเลือกเพศได้แต่อย่างน้อยมึงก็จะได้รู้ไว้ว่า potential ในชีวิตมึงอ่ะมีหญิงหรือชายมากหน่อย anyway พอกูเริ่มเก็บอะถ้าคำถามที่ว่าเริ่มรู้ได้ไงว่าเราเริ่มอยากมีลูกอะมึงรู้เพื่อนรู้ทุกคนรู้ว่ากว่าจะเอากูไปใส่ตัวอ่อนครั้งแรกได้
โอ้
มีปาร์ตี้เฉลิมฉลองการสละเหมือนปาร์ตี้สละโสด
แต่ยิ่งกว่า
หลายต่อหลายครั้ง
ยิ่งกว่าจนเพื่อนพูดว่า
เหนื่อยมาก
มึงใส่ตัวอ่อนสักทีเหอะ
ทุกคนตอนนี้มีจดหมายเขียนถึงลูกอยากบอกว่าหลานเอ๋ยรู้หรือไม่ว่าพวกหมามีป้าป้าเหนื่อยแค่ไหนเหนื่อยเที่ยวกับแม่มึงสั่ง
เพราะว่าแม่มึงไม่ยอมจะไปใส่ตัวอ่อนสักที
ใช่เพราะฉะนั้นก็กลับมาที่ว่าพอใส่ตัวอ่อนครั้งแรกแล้วไม่ติดอ๋อแล้วตอนระหว่างใส่อยู่มันเริ่มมีความรู้สึกแบบอะไรอยู่ในท้องฉันนะเริ่มเขียนไดอารี่แบบวันนี้ฉันแบบนึงวันที่4วันที่5เป็นเหมือนนี้
เริ่มเป็นแบบนี้
แล้วก็เริ่มแบบนอนไม่หลับเลยกระสับกระส่ายแต่ดีจังมีเธออยู่อุ๊ยจับท้องอะไรอ่ะเขาเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมีความสุขนี่หว่า มีอะไรโกรในเราดีนี่หว่าเหม็นน้ำหอมอีปามากแบบปากูท้องแล้วแหละอีปาก็คือไปรอเข้าห้องเวลาเช็คนะคะเขาจะแบบเช็คเลือดเนาะว่าท้องไม่ท้องสรุปเข้าไปอ๋อฮอร์โมนไม่ได้ขึ้นอะไรเลยค่ะเขาไม่ได้อยู่ตั้งแต่แรก <laughs> คุยกับลม
อันนั้นก็เลยเป็นครั้งแรกที่รู้สึก
รู้เลยว่า
อยากมี
ชอบนี่
ของเราเหรอตอนที่รู้สึกว่าอยากมีลูกจริงๆอ่ะคือวันที่อยู่กับมึงด้วยวันที่ท้องธรรมชาติแล้วตรวจครั้งแรก
อ๋อ
มึงแบบใจมันอิ่ม
คือไอ้ปายอ่ะมันจะดูเหมือนปากแข็งนะแต่ไม่ใช่เพราะอะไรเป็นเพราะเก็บไข่ยังไงก็ไม่ได้ตัวอ่อนเฮ้ยเรื่องนี้เดี๋ยวต้องเล่าแยกอีกมึงเข้าใจปะไอ้ปายมันทำจนมันโมโห
แล้วกูรู้สึกว่ากูไม่อยากเฟลละ
กรุณาอย่าเรียกทีมงานว่ามึงค่ะไม่สุภาพ
<laughs> กูบอกว่าอ่ะแล้วกูก็รู้สึกว่ากู fail มาหลายรอบกูไม่อยากจะคาดหวังเลยแต่วันที่ท้องรอบแรกตอนเดือนสิงหาปีที่แล้วอ่ะแล้วก็อยู่กับเนะเนี่ยแหละซึ่งตอนก็บอกเกลคุยกับเนะอยู่เลยว่า
มันดีใจกันมากเลยเนาะ
เนะกูเมนไม่มาเลยว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยกูจะต้องเก็บไข่รอบต่อไปแล้วเดี๋ยวธนิกจะไม่อยู่เนี่ยตอนนั้นหาหมอหน้าเนาะหมอก็เลยบอกว่าตรวจเลือดไหมล่ะเดี๋ยวเขาส่งแลบใกล้ๆเลยเขาสามารถตรวจให้กูได้กูมีเวลาเนะบอกเดี๋ยวกูจะทำหน้าเพิ่มซึ่งเวลามันจะนานขึ้นไปอีกกูเลยอ่ะกูตรวจก็ได้ตรวจเสร็จรอชั่วโมงนึงรอเนะทำหน้าผลออกมาว่ากูท้อง
ใช่
วันนั้นทุกคนดีใจมากแล้วกูรู้สึก
ใช่ดีใจเกิน
ซึ่งตัวกูเหมือนยังไม่เชื่อแต่กูรู้สึกแบบในใจมันอิ่มเอมมากเลยอะแบบเหี้ยจริงปะเนี่ยเงี้ย
ใช่ไหม กูว่ามันคือวันนั้น
มันคือวันนั้นที่ทำให้กูได้รู้สึกว่าการมีเขามันเป็นแบบนี้
มันคือวันนั้น ขนลุก
แฟนมีผลต่อการตัดสินใจไหมคะ
ของกูมีผลมาก
แฟนมีผลต่อการตัดสินใจเรื่องมีลูกไหมมีมากเพราะว่าปายเริ่มทำเพราะว่าธนิกบอก
ใช่ กูรู้สึกว่าความเป็นคู่มันไม่ได้เป็นความต้องการของเราอย่างเดียวความต้องการของเราส่วนหนึ่งความต้องการของเขาส่วนหนึ่งเขาเลือกเรามาเพราะเราสามารถมีลูกให้เขาได้กูเลยรู้สึกว่าความต้องการของเขาก็เป็นสิ่งที่เราคนเดียวเท่านั้นในโลกใบเนี้ยที่ทำให้เขาได้อะ
กู back กลับมาถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความต้องการกูมองว่ามันตั้งแต่เริ่มแต่งงานแล้วนะมันก็เหมือนบางคู่เหมือนคู่ยิปซี่กับนิโคลัสเขาก็จะพูดกันตั้งแต่แรกเลยว่าอยู่กันแค่เราไหม
อืม อืม
หรือว่ากูเองกูไม่ plan เลยแต่ว่าอาจจะต้องเก็บไว้เผื่อไหมแล้วก็ถามกันว่าสรุปอยากมีลูกกี่คน
ต้องคุย
ซึ่งโนดอะอยากมีหนึ่งคนอยากมีลูกผู้หญิงเหมือนเธอจังเลยแล้วกูเป็นลูกคนเดียวเงี้ยแล้วเขาก็แบบมึงก็ดูเติบโตมาได้อย่างก็โอเคมั้งงั้นมีคนเดียวก็ดีแหละกูว่ามีผลก็คือต้องคุยกันก่อนแล้วถึงแม้ว่าคู่ที่บอกว่ายังไม่ได้อยากจะมีอะบางทีกลับมาคุยกันอีกได้นะอย่างคู่ของทีมงานเรานะคะก็มีกลับมาคุยกัน
อืม ต้องคุยกันก่อน ว่าจะมีไม่มีเขาอยากมีไหมแต่ว่า
ใช่ เรามีไหมเรารู้สึกยังไงแล้วการเงินเราพร้อมไหมอันนั้นก็สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายบอกว่าโอเค
เรา ใช่ ใช่เพราะ
ก็มีผล
เพศของลูกมีผลกับการตัดสินใจมีลูกไหมกูไม่เคยคิดว่ากูอยากมีลูกเพศไหนดังนั้นคำตอบของกูคือเพศของลูกไม่มีผลกับการมีลูกของกูเลย
ขอตอบตรงๆว่าจริงๆแล้วที่ทำมาตลอดอะด้วยอายุอะคือเนอาจจะเด็กกว่าปาย
อืม
เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องมดลูกหรือฮอร์โมนหรืออะไรที่ยากอะแต่เรื่องเพศของลูกมีปัญหากับเรามากใช่เน prefer ผู้หญิงแน่นอนใครนึกถึงเน
อืม
สีชมพูอีเนต้องมีลูกสาวอะแล้วแฟนกูกลายเป็นหนึ่งในนั้นที่โนตจริงๆแล้วเป็นคนไม่มีปากไม่มีเสียง
แล้วแต่เนะอะจริงๆ
แล้วแต่เนะแต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่เขาอยากและต้องการคือกิเลสตัณหาของนดเลยที่จะต้องเป็นลูกผู้หญิง
อืม
พูดตรงๆเพราะฉะนั้นน่ะกลับไปที่เคยเล่าว่าเช็คครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะแต่การพอ35แล้วพอรู้เพศไปเรื่อยๆเลยทำให้รู้เลยว่านดเนี่ยออกมากี่ตัวอ่อนอ่ะก็เป็นผู้ชายหมดเลย
อืม อืม
เป็นโรงเรียนชายล้วนกูงงมากจริงๆแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือนดอ่ะไม่ใช่เป็นผู้ชายเตะบอลไม่ใช่เป็นผู้ชาย
เป็นเลยใจล้วน เออ
masculine เป็นผู้ชายหน่อมแนมแต่งตัวสีสันตามกูเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนนิ่มๆที่แบบมาให้มาหา daddy หน่อยค่ะมาหา เขาจะไม่ถนัดเลยเขากลัวว่า
เขาทรีตเด็กผู้ชายไม่เก่ง
ใช่เขากลัวว่าถ้าลูกเขาเดินมาแล้วเอาหุ่นยนต์ทุบเขาแล้วบอกว่าได้บอลเขาจะทำตัวไม่ถูก
เหมือนกัน <laughs>
จริงๆเขา
ก็เห็นภาพอยู่
rather แบบไปนั่งรอลูกเต้น Black Gem อ้อแอะแอะแล้วว่าน่ารักค่ะเขาแค่นั้น
เล่นละกัน โอเค
แล้วกูบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะกูอ่ะนะด้วยความที่เป็นผู้หญิงอ่ะเราอ่ะอยากได้ความสบายใจว่าจริงๆเพศไหนก็ได้เนาะเพื่อปลดล็อกเพราะว่าเอาจริงในชีวิตเราอ่ะเวลาอยากได้อะไรอ่ะมักจะยากกูเลยอยากบอกนดว่าปลดล็อกเถอะ
จริง คนรอเถอะ
พูดว่าอะไรก็ได้ให้เราหน่อย
พี่ๆกลัวอะไรที่สุดคะพอคิดว่าจะต้องมีลูกจริงๆ
กูกลัวว่า <laughs> กูจะเลี้ยงเขายังไงดีวะ
กูกลัวว่ากูจะติดเขามากว่าตัวกูนี่คือของกูของอะไรอย่างเงี้ยกูกลัวว่ากูจะแบบ
กูว่าเนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
กูกลัวการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกูกลัวการห่วงจนเกินเหตุกูกลัวเขาจะตายอะไรอย่างนั้นนะกูกลัวไปแล้วอะ
กูว่ามึงน่าจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นแต่กูกลัวว่ากูมองไม่เห็นภาพว่าเขาจะโตมาเป็นคนแบบไหนกูแค่อยากให้เขาโตมาเป็นคนที่แบบดีขึ้นโอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยสังคมอ่ะมันยากอ่ะนั่นคือสิ่งที่กูกลัวที่สุดเลย
ออกกลัวว่าเขาจะเติบโตมาไม่โอเค
ใช่ปัจจุบันอ่ะกระแสการบูลลี่ของเด็กมันเยอะมากนึกออกปะแล้วกูไม่อยากให้ลูกกูเป็นหนึ่งในคนที่โดน แค่กูจินตนาการว่าเขาโดนบูล
หรือเป็นคนที่บูลลี่เขา
เป็นไปได้แต่กูคิดว่าแค่กูคิดว่าเขาแบบโดนอะไรอย่างงี้ที่โรงเรียนแล้วกูก็รู้สึกแบบไอ้เหี้ยกูจะสอนลูกกูให้ handle เรื่องแบบนี้ยังไงดีวะอะไรเงี้ย
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันเนี้ยคือเราพร้อมแล้วจริงๆค่ะสำหรับคนที่เหมือนแบบอย่างครึ่งๆกลางๆ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราพร้อม
ส่วนตัวนะ
มันไม่มีทางรู้
มันไม่มีคำว่าพร้อมแม้แต่ตอนแต่งงานก็ไม่มีคำว่าพร้อมวันที่กำลังจะมีลูกก็ไม่มีคำว่าพร้อมอ่ะมันจะพร้อมเรื่องอะไรอ่ะการเงินการงานครอบครัวกูรู้สึกว่าคำว่าที่สุดหรือคำว่าพร้อมอ่ะมันเป็นเรื่องปัจเจกมากๆ
กูว่าในขั้นหนึ่งดีกว่าอย่างน้อยแบบ backup ในขั้นหนึ่งการงานประมาณนี้ถ้ามี2คนช่วยกันได้ไหมประมาณนี้มากกว่าแล้วก็เรื่อง
ใช่
range ของการ spending อ่ะมันหลาย range มาก
ใช่มันกว้าง
คือในที่สุดอ่ะมึงคนเราอ่ะเวลามันมีแล้วอ่ะมันจะผลักดันเองเขาถึงบอกว่าบางทีการมีลูกมันยิ่งผลักดันให้เรายิ่งเติบโตก็มี
แต่ถ้าถามว่าอยู่ดีๆมึงจะคิดว่าวันนี้พร้อมแล้วที่จะมีลูกอ่ะคือมันต้องถึงช่วงอายุหนึ่งจริงๆไม่มี
กูว่ากูกับปายอ่ะโดนอายุมา force ว่าพร้อมแล้วเพราะว่ามันจะ40อ่ะไม่พร้อมตอนนี้ให้พร้อมตอนไหนอ่ะ
มาฟอส ต้องพร้อม เออใช่
แล้วก็ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ภาวะพะวงมากกว่าความพร้อมคือความเริ่มกลัวว่าถ้ามันวิ่งเราจะยังไหวไหมแล้วอ่ะ
อ่ะใช
เป็นยุค่นั้นเพราะเราต้องเล่นกับเขาเราต้องวิ่งตามเขาเริ่มเป็นกังวลแล้วว่ามัน5 ขวบพวกเราจะปาไป45แล้วนะ
อ่ะก็ถูก เชี่ยมึงจริง
มึงเขายังไม่ 20เลยเราปาไปแบบเท่าแม่ออนตอนนี้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยแม่ออนตอนเนี้ยคืออะไร64สบายแล
เราส้บายแล้วเขาไม่ต้องมีห่วงอะไรแล้ว
วใช่ มันยังเรียนไม่จบมหาลัยเลยเรา60อ่ะ
เชี่ยพอคิดแบบนี้แล้วมันจริงว่ะ
คิดแบบนี้เราเครียด
กูถามอีกเรื่องนึงคือก่อนที่มึงจะแบบ plan ที่จะท้องหรือว่าระหว่างที่มึงท้องเนี่ยมึงมีอะไรที่คุยกับคู่ของมึงกับนทอะเป็นเรื่องที่จริงๆจังๆบ้างไหมแบบพวกค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายคนน่ะมันไม่ได้มีการคุยกันแล้วมันเป็นปัญหาเยอะมากๆนะ
อ๋อถ้าเกิด plan จริงๆไม่มีอะไรจริงจังแบบซีเรียสว่ะเป็นแค่แบบไหวจริงอะเขาก็จะแบบเออไหว แต่เราก็จะเป็นแค่เรื่องโรงเรียนเพราะเดี๋ยวนี้มึงมันมีการ
อืม
คิดในการเข้าโรงเรียนแพงมันไม่ใช่แค่ quality แล้วมันเหมือนการแข่งกันมันเหมือนค่านิยมทางสังคมนิดๆอ่ะ
ก็จริง
ส่วนตัวกูแค่พูดนิดๆว่ากูชอบความเป็นกูเหมือนกันนะที่เรียนโรงเรียนคาทอลิกแบบเซนโยหญิงล้วนมาแล้วก็มาต่อม.ปลายนานาชาติแล้วไปเมืองนอกแค่ตอนปริญญา
อืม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 
กูชอบประมาณนี้แต่มันแล้วแต่คนด้วยนะ
มันแล้วแต่คนอืม
กูก็แค่ plan ว่าเธอคิดยังไง
ก็คือเป็นการคุยกันเพื่อให้มองไปในทิศทางเดียวกันจริงๆเรื่องนี้สำคัญมากอย่างเราเนี่ยเราก็จะคุยกับเทคเลยว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายของลูกอ่ะจะเป็นเธอไหมเขาก็จะ
กูไม่เคยถามเรื่องนั้นเพราะกูคิดว่าต้องเป็นเขา
<laughs> แต่ของกู
อ๋อมันต้องถามเหรออ๋อ
ใช่แต่กูถามไงว่าเอ้ยเธอมองว่ายังไงอะไรเงี้ยกูเลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเพราะจริงๆกูเชื่อมั่นว่าไม่ว่าลูกกูจะเรียนที่ไหนอ่ะเขาก็จะเติบโตเป็นคนที่ดีได้แหละเอาเป็นว่าอันนี้เป็น
อืม
EP 1แล้วกันนะคะของ Mummy Diaries ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าอีกเยอะมากๆใน in detail เรื่องใครอยากรู้ว่าพี่ปายเก็บไข่กี่รอบแต่ละรอบเป็นยังไงทำ IVF เป็นยังไงบ้างเจ็บมากไหมการเตรียมตัวแบบไหน
อืม การเตรียมตัวแบบไหนหรือว่าเรื่องแท้งๆของพวกเราระดับการเฟลเพราะว่ามันต้องพูดถึง
อุ้ย ใช่รวมถึงการฮิวใจว่าพวกเราผ่านมันมาได้ยังไงนะคะก็รอติดตามนะคะใครมี comment อะไรอยู่ใน stage ไหนของการท้องหรือว่าเตรียมตัวท้องหรืออะไรอ่ะอยากพูดคุยอ่ะพิมพ์เข้ามานะคะแล้วเดี๋ยวเราสองคนจะไปอ่านแล้วก็ไปตอบนะคะรวมถึงทีมงานของเราด้วยนะคะโผล่หน้าเข้ามาหน่อยค่ะมีทีมงาน
ทีมงานต้องวิ่งงานแล้วอะค่ะ
พี่หยิบเขาก็อยู่กับเราตลอดนะคะบาย
โอเค
เติบโตไปด้วยกันนะ